สวัสดีทุกคนที่น่ารัก ที่ติดตามพระแก้วฟ้า วันนี้เรามาดู หลวงปู่ผางนะครับเหรียญหลวงปู่ผางนะครับ วันนี้พระแก้วฟ้า ได้ นี่ครับ ได้ล็อกเก็ตหลวงปู่ผางนะครับ มาใหม่นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ผาง เรามาดูเดี๋ยวเราส่องดู หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ผาง ล็อกเก็ตรุ่นนี้ น่าจะออกจากวัดหลวงปู่ผางนะครับ ด้านหลังก็จะมียันด้วยนะครับ ยันหลวงปู่ผางแล้วก็วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่แหละสิ่งที่พระแก้วฟ้า <laughs> สิ่งที่พระแก้วฟ้าต้องการก็จะ ค่อยๆได้มาทีละอันทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ <laughs> แก้วฟ้าอยากได้นานแล้วล็อกเก็ตหลวงปู่ผางครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เฉพาะล็อกเก็ตเฉยๆนะครับอันนี้ก็เมื่อก่อนนี้เขาเฉพาะล็อกเก็ตนะ เมื่อก่อนนี้หลายปีแล้ว ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 1,800 นะครับเฉพาะล็อกเก็ตนะไม่เกี่ยวกับทอง ประมาณ 1,500 1,800 แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ เฉพาะล็อกเก็ตนะครับรุ่นนี้นะครับอันนี้ออกจากวัดหลวงปู่ผาง ออกจาก วัดหลวงปู่ผางอันนี้ ออกจากมือหลวงปู่ผางนะครับนี่ ปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณราคา เฉพาะล็อกเก็ตก็อยู่ 4,000 นะครับ 4,500 นะครับเฉพาะล็อกเก็ตนะครับเนี่ย ไม่เกี่ยวกับทอง เฉพาะล็อกเก็ต ถ้าเลี่ยมทองด้วยถ้าเลี่ยมทองก็จะประมาณ ถ้าเลี่ยมทองธรรมดานะทองคำธรรมดา ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 9,000 เมื่อก่อนนี้นะ ล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ เลี่ยมทองด้วยอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 8,000 9,000 7-8,000 นี่แหละ 9,000 นี่แหละครับประมาณนี้แหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้ นะถ้าเลี่ยมทองด้วยนี่ก็จะตกอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับ แก้วฟ้าก็บูชา10,000 กว่าบาทนะครับเนี่ย อันนี้ทอง เลี่ยมทองอันนี้ เป็นทอง แกะนะครับ ซุ้มก็จะมี ซุ้มด้านบนด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้แก้วฟ้าเพิ่งได้มานะครับ สวยเลยนะครับ <coughs> พุทธคุณสุดยอดพุทธคุณนะครับอันนี้ ถ้าจะ ปัจจุบันนี้เขาก็ปัจจุบันนี้นะ เมื่อก่อนนี้ถ้าแบบนี้ก็ประมาณ 8-9,000 7-8-9,000 นี่แหละ7-8-9,000 นี่แหละเมื่อก่อนนี้ปัจจุบันนี้10,000 กว่าแล้วนะครับเนี่ยครับ แก้วฟ้าบูชามา 15,000 นะครับ 15,000 16,000 นะครับเฉพาะล็อกเก็ตกับทองด้วยนะครับอันนี้ เลี่ยมทอง สวยมากเลยครับ เฉพาะทองก็จะ <laughs> เป็นหมื่นแล้วครับ10,000 กว่าบาทอันนี้ประมาณ5 กรัม 2 5 กรัม 3นะครับ เฉพาะทองนะครับ สวยมากเลยนะครับ ล็อกเก็ตอันนี้คือสิ่งที่แก้วฟ้าอยากได้มานานแล้ว <laughs> ล็อกเก็ตหลวงปู่ผาง สุดท้ายก็มาอยู่ในมือแก้วฟ้าได้ <laughs> อยู่ในมือพระแก้วฟ้า นี่ออกจาก วัดอุดมคงคาคีรีเขตวัดดุลนะครับ วัดดุลวัดหลวงปู่ผางนะครับ ราคาตอนนี้ก็จะอันนี้แก้วฟ้าบูชามา 15,000 16,000นะครับ คือว่า ถ้ามาอยู่ในมือแก้วฟ้าแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนหรอกเก็บอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนอีกแล้ว อันนี้เหรียญนี้ น่าจะออกจาก หน้าเหรียญนี้น่าจะออกจาก พระครูนะครับพระครูเดี่ยว เจ้าคณะอำเภอ โคกโพชัยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่กับพระแก้วฟ้าก็จะ ไม่ได้ไปไหนอีกแล้วเก็บไว้แก้วฟ้าเก็บไว้ ไม่ปล่อยไม่ให้ไม่ขาย <laughs> เก็บไว้ คือ นะครับ <coughs> ถ้าเป็นล็อกเก็ตของ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นล็อกเก็ตของวัดศรีแก้งคออันนี้ก็จะแพงกว่านี้แพงมากกว่านี้นะครับนี่นะครับ ถ้าจะเป็นล็อกเก็ตนี่นะครับอันนี้แพงครับนี่ อันนี้ นี่นะครับ นี่ล็อกเก็ตอันนี้ออกล็อกเก็ตหลวงพ่อผางนะครับวัดอุดมคาคีรีเขต เลี่ยมทอง อันนี้ วัดศรีแก้งคออันนี้ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่านะครับเฉพาะล็อกเก็ตเนี่ยครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ผางเลี่ยมทองนี่ <coughs> เฉพาะล็อกเก็ตเฉยๆก็ประมาณ10,000 กว่า 15,000 16,000แล้วเฉพาะล็อกเก็ตนะครับอันนี้รุ่นนี้รุ่นแรกแพงมากนะครับ นี่ครับ สร้างอันนี้สร้างปี16นะครับนี่ครับออกจากวัดศรีแก้งคอนะครับ อันนี้ ล็อกเก็ตรุ่นนี้แพง ล็อกเก็ตแล้วก็เลี่ยมทองด้วยตอนนี้ตกอยู่ประมาณ 20,000 กว่านะครับ 20,000 กว่า 25,000 26,000นะครับ เฉพาะล็อกเก็ต แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000นะครับ รุ่นนี้คือรุ่นแรก นี่ครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรก สร้างปี16ครับ อันนี้รุ่นนี้รุ่นแรก ก็ราคาก็จะสูงหน่อย แต่ว่าของพระแก้วฟ้าเนี่ยของพระแก้วฟ้า อันนี้จะเป็นรุ่นย่อยลงมาอีกนะครับ อันนี้ออกจากวัดหลวงปู่ผาง วัดดุล อันนี้ออกจากมือท่านเลยนะครับ องค์นี้นะครับ แก้วฟ้าบูชามา คือว่าเนาะชอบ เพราะเราชอบเนี่ยเราเลยบูชาอยากได้เนาะ บูชามา 15,000 นะครับ ข้างในก็จะเขาก็จะ มีมวลสารนะครับ น่าจะ มีจีวรแล้วก็ตะกรุด นะครับ อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็น่าจะมี ว่าน108ก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยแกะดูนะครับ <laughs> น่าจะมีตะกรุดละ ที่เนี่ยมีตะกรุดกับผ้าจีวรนะครับ อยู่ด้านในนะครับ สวยมากเลยครับ เฉพาะเหรียญ เฉพาะล็อกเก็ตธรรมดานี่ก็ 4,500 แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็เฉพาะเมื่อสมัยก่อนนี้หลายปีแล้ว แค่ล็อกเก็ตนี้ก็ตกที่ 1,500 1,800 แล้วนะครับ ตอนนี้โอ้มัน ขึ้นมาที่ 4,500 แล้วนะครับ เฉพาะล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ คือเก็บแก้วฟ้าเก็บไว้นะครับ ยอดพุทธคุณ หลวงปู่ผาง อันนี้ก็เหรียญนางกวัก สวย นางกวัก อันนี้เลี่ยมทอง อันนี้ทองก็3 กำกว่านะครับนี่3 กำ 5นะครับ3 กำ 3 กำกัวนะครับนี่ อันนี้ ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เหรียญในหลวง ว่าจะเข้าไปกรุงเทพไม่ได้เข้าไปเลย สุดยอดอันนี้ก็สุดยอดนะครับ เหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงพ่อผาง รุ่นชก ออกวัดป่ามัญจาคีรีสภาพสวยๆแบบนี้ก็หายากนะครับ ใครมีเหรียญชกสภาพสวยๆแบบนี้ก็ถ้าอยากปล่อยก็มาปล่อยพระแก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้าจะ รับเช่าบูชาเหรียญละ 5,000 นะครับใคร มีใครอยากปล่อยก็มาปล่อยพระแก้วฟ้าได้นะครับ รุ่นชกออกวัดป่านะครับรุ่นนี้ใครมีก็มาปล่อยได้นะครับ แก้วฟ้าจะเก็บไว้นะครับ อันนี้ชท อันนี้ก็ออกวัดป่ามัญจาคีรีเหมือนกันนะครับ